สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรียนภาษาไทยไปกับครูหวานวันนี้ ครูหวานจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่า ภาษาไทยของเราเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทำไมวันภาษาไทยแห่งชาติต้องตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีด้วย เรียนภาษาไทยไปกับครูหวานวันนี้มีคำตอบให้นักเรียนค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปค้นหาคำตอบหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย วันภาษาไทยแห่งชาติ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี ความเป็นมาของภาษาไทย ในสมัยสุโขทัย เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทย จากอักษรขอมหวัด และอักษรมอญโบราณ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้แต่งหนังสือจินดามณี เป็นหนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทย วิวัฒนาการของภาษาไทย ภาษาไทยแบ่งวิวัฒนาการเป็นสองสมัย หนึ่ง ภาษาไทยแท้หรือภาษาไทยดั้งเดิม เป็นภาษาไทยที่ใช้นับถอยหลังตั้งแต่มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศจีน เป็นภาษาในระยะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชาติอื่นมากนัก สอง ภาษาไทยปัจจุบันหรือภาษาไทยประสม เป็นภาษาไทยที่ใช้ตั้งแต่คนไทยย้ายถิ่นฐานลงมาอยู่ในแหลมทอง ซึ่งเป็นที่ตั้งประเทศไทยทุกวันนี้ ลักษณะของภาษาไทยแท้ หนึ่ง คำส่วนมากเป็นคำโดด คำโดดคือคำพยางค์เดียวที่มีความหมายในตนเอง ตัวอย่างคำโดด พ่อ มือ ช้าง สอง ไม่ค่อยมีคำควบกล้ำ สาม คำขยายอยู่ข้างหลังคำที่ถูกขยาย ตัวอย่างคำขยาย บ้านใหญ่ ใหญ่เป็นคำขยายของคำว่าบ้าน พูดมาก มากเป็นคำขยายของคำว่าพูด สี่ ถ้าต้องการสร้างคำใหม่ ใช้วิธีรวมคำมูลเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดคำประสมขึ้น ตัวอย่างคำประสม คำมูลคำว่าแม่ รวมกับคำมูลคำว่าน้ำ ประสมเป็นคำว่า แม่น้ำ คำมูลคำว่าโรง รวมกับคำมูลคำว่าเรียน ประสมเป็นคำว่า โรงเรียน ห้า ในการเขียนใช้ตัวสะกดตรงตามมาตรา เช่น แม่กบ ใช้กอไก่สะกด แม่กล ใช้นอหนูสะกด ตัวอย่างการใช้ตัวสะกด นก สะกดด้วยแม่กบ ใช้กอไก่สะกด กิน สะกดด้วยแม่กล ใช้นอหนูสะกด หก ในการเขียนไม่ใช้ตัวการัน คำทุกคำอ่านออกเสียงได้หมดทุกพยางค์ เจ็ด เป็นภาษามีเสียงดนตรี นิยมใช้ไม้วรรณยุกต์กำกับเสียง ต่อมาเป็นลักษณะของภาษาไทยปัจจุบัน หนึ่ง มีคำหลายพยางค์เพิ่มขึ้น สอง มีคำควบกล้ำมากขึ้น ตัวอย่างคำควบกล้ำ เครื่องบิน สระน้ำ สาม มีการสร้างคำใหม่ตามวิธีการสมาสและสนธิของภาษาบาลีและสันสกฤต และตามวิธีแผลงคำตามอย่างภาษาเขมร สี่ ใช้ตัวสะกดไม่ค่อยตรงตามมาตราตามอย่างภาษาอื่น เช่น แม่กล สามารถใช้ได้ทั้ง ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาสะกดได้ แม่กด สามารถใช้ได้ทั้ง จอจาน ชอช้าง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ถอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สะกด ตัวอย่างการสะกดไม่ตรงมาตรา วานอน กระดาษ อิฐ ห้า มีตัวการันเพิ่มขึ้น ตัวอย่างคำที่ใช้ตัวการัน ยักษ์ โทรทัศน์ รถยนต์ ทำไมวันภาษาไทยต้องเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี สาเหตุที่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทย เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปทรงอภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วัตถุประสงค์ของวันภาษาไทย หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์และนักภาษาไทย รวมทั้งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงแสดงความห่วงใยและพระราชทานแนวคิดต่างๆเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย สอง เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของคนไทยทั้งชาติให้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุงส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และสมบัติวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป สาม เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทย ทั้งในวงวิชาการและวิชาชีพ รวมทั้งเพื่อยกมาตรฐานการเรียนการสอนภาษาไทยในสถานศึกษาทุกระดับให้สัมฤทธิ์ผลยิ่งขึ้น สี่ เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐบาลและเอกชนทั่วประเทศ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อเผยแพร่ความรู้ภาษาไทยในรูปแบบต่างๆ ไปสู่สาธารณชน ทั้งในฐานะที่เป็นภาษาประจำชาติ และในฐานะที่เป็นภาษาเพื่อการสื่อสารของทุกคนในชาติ วันนี้นักเรียนก็ได้ทราบประวัติและความเป็นมาของวันภาษาไทยแห่งชาติแล้วใช่ไหมคะ ก่อนจากกันครูหวานมีคำถามทดสอบความรู้มาฝากนักเรียนด้วยค่ะ นักเรียนสามารถกดทำแบบทดสอบใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าทำได้คะแนนตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป จะได้รับเกียรติบัตรผ่านทางอีเมลค่ะ สำหรับวันนี้ครูหวานต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ